สิ่งแรกเลยคือความเชื่อก่อนแล้วกันนะชีวิตคุณเราหรือบริษัทไหนธุรกิจอะไรมันก็มีขึ้นและมีลงนะครับธุรกิจบางทีแบบเอ้ยเราก็ทำเหมือนกับเขาทำไมเขาอยู่ได้เราอยู่ไม่ได้
ค่ะ
คือเราโง่กว่าไงเราเราสู้กันไม่ได้เพราะมันคือการบริหารต้นทุนบริหารคน
อืม
บางทีย้อนมาดูโรงงานเเราตั้งมาสิบกว่าปีแล้วนะเราวางแผนในวันนั้นคือกล้ามากเลยคือยังไม่มีใครทำ high speed high technology นะแล้วก็
ค่ะ
automation แต่ว่าณวันนั้นน่ากลัวมากเห็นไหมเวลายอดขายตกปุ๊บกำไรเหลือสี่สิบล้านทัศนคติสำคัญมากผมจะโชคดีตอนวิกฤตพอวิกฤตปุ๊บคุณหยุดผมทำโชคดีตอนโอกาสผมก็ทำแต่ถ้าตกเมื่อไหร่ทำมากกว่านี้อีกเพราะว่ามันจะขึ้นเราก็ยังทำแบบเดิมนะเราก็อาจจะไม่เหลือเลยแม้จริงๆชีวิต ปัญหามีทางออกเสมอถ้าเราหาเจอ
วันนี้สำนักข่าว efinanceThai มีนัดกับ CEO สุดยอดนักสู้ตัวจริงที่เขาผ่านร้อนผ่านหนาวมาอย่างโชคโชนค่ะ บริษัทนี้เคยทำกำไรในหลักพันล้านก่อนที่จะร่วงลงมาเหลือหลักสิบล้านนะคะ แต่ว่าล่าสุดเขาสามารถที่จะพลิกกลับมาทำกำไรแตะระดับพันล้านได้อีกครั้ง อะไรที่ทำให้เขาไม่ยอมแพ้นะคะ และที่สำคัญก็คือเป้าหมายการเติบโตต่อจากนี้จะเป็นยังไง วันนี้เราจะไปพูดคุยกับคุณตันภาสกรนทีค่ะ สวัสดีค่ะคุณตันค่ะ
สวัสดีครับคุณเก๋นะครับวันนี้ทั้งสวยทั้งเก๋
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ วันนี้ขอบคุณคุณตันมากๆนะคะที่ให้เกียรติกับสำนักข่าว
ครับด้วยความยินดีครับ
efinance Thai นะคะ ไม่ได้คุยกับคุณตันมานานมากๆแล้วนานหลายปี
ก็เป็นความผิดของคุณนะที่ไม่ได้คุยกับผมไม่ได้เป็นความผิดของผมนะครับ
ค่ะ แต่ว่ามาคุยครั้งนี้เนี่ยก็คือเป็นโอกาสที่ดีนะคะเพราะว่าปีที่แล้วปี
ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบหก อิชิตันเนี่ยสามารถทำกำไรกลับมาแตะหลักพันล้านได้อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ทำสถิติ all time high ด้วยนะคะ ในวันนี้เนี่ยอยากให้คุณตันช่วยสรุปให้นิดนึงค่ะว่ามันเกิดจากปัจจัยหลักๆเนี่ยอะไรบ้าง
ขอบคุณมากก็ก็สิ่งแรกเลยคือความเชื่อก่อนแล้วกันนะเวลาชีวิตคุณเราหรือบริษัทไหนธุรกิจอะไรมันก็มีขึ้นมีขึ้นและมีลงนะครับ เราเคยทำสูงสุดกำไรพันล้านนะครับเมื่อประมาณ ห้าเลยห้าเจ็ดห้าแปดครับแล้วก็จากนั้นปุ๊บเราก็เจออุบัติเหตุทางธุรกิจแล้วกันนะแล้วก็ลากมายาวเลยตอนนั้นเรากำไรจากพันล้านปีต่อไปเรากำไรเหลือสี่สิบล้านนะครับ
ปีห้าเจ็ด ใช่
ถ้าเราไม่เชื่อเลยว่าเราท้อเนี่ยจบแล้วนะครับชีวิตเหมือนกับบริษัทเราแล้วแย่แล้วนะครับแต่ว่าด้วยต้องขอบคุณพนักงานทีมงานทุกคนเลยว่าพวกเราทุกคนมีความเชื่อว่าเดี๋ยววันหนึ่งเราก็กลับมาได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
จากความพยายามตั้งใจทำงานอย่างต่อเนื่องค่อยๆขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาในที่สุดเราก็กลับมาปีแล้วที่เราทำทั้งยอดขายและกำไรและก็ ที พี
ค่ะ
สูงสุดนะครับเอ่อเป็นครั้งแรก
ค่ะ
ในบริษัทนะครับจุดแข็งของเราคือโรงงานณตอนนั้นตอนที่เราเริ่มลงทุนธุรกิจเนี่ย
ค่ะ
เราขายดีอย่างรวดเร็วเครื่องจักรของเราก็มาเร็วมากเลยสั่งแทบจะไม่ทัน
ค่ะ
พอเราสั่งมาเยอะๆๆป๊บอยู่ดียอดขายตกลงไปป๊บเครื่องจักรมาอีกมาอีกต่อเนื่อง
อ๋อ
มันไม่ทำว่าเครื่องจักรกว่าจะสั่งกว่าจะได้มันปีครึ่ง
ค่ะ
ถึงสองปีเมื่อเราสั่งล่วงหน้าไปแล้วยอดขายเราหยุดนี่เราก็เบรกไม่ได้มาป๊บมันเป็นภาระเลยครับ
ค่ะ
แต่ว่าเราก็รู้อยู่แล้วจุดแข็งคือเราต้องผลิตเยอะๆนะครับเราเลยต้องใช้เวลาอีกสามปีห้าปีครับเมื่อไหร่ที่เราผลิตเยอะ ต้นทุนเราก็จะต่ำลง
ค่ะ
อย่างมีระยะสำคัญมากๆเลยเรามีค่าเสื่อมประมาณห้าร้อยล้านต่อปี ถ้าเราผลิตอะไรยูเลตอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับต้นทุนเราก็จะอยู่ตรงนี้ แต่ถ้าเราผลิต หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ ต้นทุนเราก็จะอยู่แถวๆนี้อีกนิดเดียวเพราะว่าส่วนที่เหลือมันก็เคยค่าเสื่อมเท่าเดิมเครื่องจักรเท่าเดิมผู้จัดการคนเดิมโรงงานเดิมแต่ว่าสิ่งที่เพิ่มก็คือยอดขายเมื่อเราก็รู้จุดขายเราอยู่อย่างนี้เราก็ทำอย่างต่อเนื่องจนปีที่แล้วเราเรียกว่าทำทุกตัวครบถ้วนทั้งยอดขายต้นทุนต่ำสุดแล้วก็กำไรมากสุด
พูดถึง product ใหม่นิดนึงค่ะ เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยเราก็จะเห็นชัดว่าคุณตันยอมนอกใจญี่ปุ่นไปมีกิ๊กเป็นสาวเกาหลีใช่ไหมคะ
ตอนนี้เกาหลีกำลังดังนะครับตอนนี้
<laughs> อ่าเล่าเล่าถึงตันซันซูนิดนึงว่าว่ามันมาได้ยังไง
ก็
แล้วก็มันมันช่วยให้ช่วยให้อิชิตันเนี่ยดีขึ้นยังไงบ้าง
ครับจริงๆอย่างนี้บอกว่าเครื่องจักรตอนที่เราขายดีแล้วเราสั่งเครื่องจักรมาเราสั่งมาเครื่องหนึ่งที่มันใส่ใส่แก๊สได้ก็เหมือนกับทำน้ำอัดลมได้ถ้าเราไปดูตัวเลขเอ่อสี่ห้าปีที่ผ่านมาเนี่ย เอ่อตอนช่วงแรกๆของชาเขียวบูมสุดๆเนี่ยน้ำอัดลมตกด้วยซ้ำไปหลังจากนั้นปุ๊บก็เหมือนกับพระอาทิตย์ขึ้นแล้วก็ลงลงแล้วขึ้นตกปุ๊บเขาก็ค่อยๆขึ้น
ค่ะ
ของเราตกลงไปใช่ไหมเขาขึ้นตอนนี้คือเราก็ขึ้นนะเขาก็ขึ้นอยู่นะครับแต่ว่าเดี๋ยววันหนึ่งก็อาจจะมีตกแล้วก็ขึ้นใหม่นะครับ
ค่ะ
ส่วนหนึ่งเคยตัวนี้มันเป็นน้ำอัดลมซึ่งเราดูถ้าเราไปดูเอซีเดียสเราจะเห็นแล้วว่าน้ำอัดลมเติบโตหลายปีแล้วก็คนรุ่นใหม่คนคนสมัยใหม่นะวัยรุ่นเราก็ชอบเครื่องดื่มที่มีน้ำอัดลมเนี่ยก็เป็นจังหวะของเราเข้ามาแต่ถ้าเราไปทำทำน้ำอัดลมแข่งกับน้ำอัดลมในตลาดเดิมซึ่งเขาเป็นเจ้าใหญ่แล้วก็เจ้าตลาดมันก็ลำบากเราก็เลยเรียกว่าทำน้ำอัดลมสไตล์เกาหลีนะครับเออจริงๆแล้วก็ไม่อยากจะมีกิ๊กเกาหลีนะรักญี่ปุ่นมากเลยครับแต่เหตุการณ์มันก็เหมือนว่าเกาหลีกับญี่ปุ่นก็พอไปไปด้วยกันได้นะครับเราก็เลยมีตันซันซูออกมาในสไตล์เกาหลี
ค่ะ เป็นเจ้าตลาดอยู่แล้ว ค่ะ ค่ะ เสียงตอบรับเป็นยังไงบ้าง แล้วก็มีนัยสำคัญกับผลประกอบการของ
จริงๆเราออกมา สองสาม เอส คิว แรกเราต้องบอกเลยว่าไม่ได้ไม่ได้เรียกว่ายอดขายเยอะมากเท่าไหร่นะครับมันเป็นการสร้างแบรนด์มากกว่าเพราะเพราะเราเราทำน้ำอัดลมสไตล์เกาหลีจริงๆเลยเคยกินอะไรนะกินเบียร์อย่างเงี้ยมันคือตลาดเล็กนะครับแต่ว่าตอนนี้ล่าสุดเคยตันซันซูน้ำผึ้งผสมมะนาวเคยเรียกว่า
ค่ะ
แต่เป็นว่ารสชาติของคนไทยเลยเป็นรสชาติยอดนิยมมา ยี่สิบ ปีแล้วครับอันนี้ก็มีระยะสำคัญมากๆคือตัวนี้จะเป็นตัวพิสูจน์แล้วว่าตันซันซูจะประสบความสำเร็จ ก้าวขึ้นไปได้ระดับพันล้านหรือ สองพัน ล้านได้หรือไม่
แต่ว่ามันเป็นตัวหนึ่งที่ทำให้จากเดิมที่ high season ของเราจะอยู่เฉพาะหน้าร้อน แต่ว่าพอพอมีตัวใหม่มาเนี่ยทำให้เราบอกว่าเราประกาศเลยว่าเราจะขายดีทุกฤดูถูกไหมคะ
เออส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งจริงๆเอ่อเกพูดมานี่เอ่อเป็นคำถามที่ดีมากเลยสมัยก่อนเราทำธุรกิจแบบ พอหน้า summer เราก็เอาเงินโฆษณาสองถึงสามร้อยล้านทุ่มทีเดียวเลยแล้วก็เราก็จะทำ new high ตอนหน้าร้อนแล้วข้างหลังก็เป็น low season นะครับ
พอพอฤดูอื่นก็ลง
คือตอนนี้เนื่องจากเอ่อต้องต้องบอกเลยว่าคนรุ่นใหม่เอ่อ พฤติการการ เปลี่ยนไปแล้วโดยเฉพาะพฤติกรรมการใช้ชีวิต ไปอยู่เป็น อาจจะไม่ดูทีวีลูกผมยังไม่เคยดูทีวีเลยดูแต่มือถือทุกวันครับเพราะฉะนั้นค่าใช้จ่ายเราก็เราก็โฆษณาใน
<laughs> ดูมือถือค่ะ
ออนไลน์มากกว่า TikTok มากกว่า
ค่ะ
แล้วก็เราแยกโฆษณาเป็นตัวตัว
อืม
กับตรง target ลูกค้าใช้เงินน้อยกว่า ได้ผลมากกว่าสมัยก่อน
อืม
สามร้อย ล้านทีเดียวทั้งประเทศ
ค่ะ
อย่างนี้ หมดยุคแล้วครับเนี้ยเราก็ใช้เงินน้อยกว่าแล้ว ยิงไปกลุ่ม target ที่ตรงกัน มันก็เลยทำให้แบบ ไอ้ที่บอกว่าเราขายดีหรือทำ new high ได้นี่มาจากว่าไม่ได้มาจาก summer หน้าร้อน <coughs> นะ
ค่ะ
กินอย่างเดียว อันนั้นคือช่วงนี้เราโฆษณาตัวนี้ ช่วงนี้เราโฆษณาตัวนี้ เราก็เลยมีproduct หลายตัวที่สามารถทำหน้าร้อนก็น้ำผึ้งผสมมะนาวก็ร้อนใช่ไหม
ค่ะ
พอเลยไปปุ๊บก็ก็อาจจะเป็นน้ำด่างอิชิตันอาจจะเป็นเย็นเย็นอาจจะเป็นอะไรก็เราทำเป็นช่วงๆกับกลุ่มลูกค้า
ค่ะ อืม ค่ะ
มันก็เลยทำให้แบบยอดขายเราแทบจะระยะปีแล้วไม่มี low season
อืมก็เท่ากับว่านอกจากผลิตภัณฑ์ใหม่แล้วการทำการตลาด
ใช่ที่เปลี่ยนไป
แบบ เปลี่ยนไปแบบเจาะเข้าไปเนี่ยก็ทำให้ผลการดำเนินงานเราดีขึ้นในทุกๆไตรมาสด้วย
ใช่ใช่เพราะว่าช่วงนี้ก็ขายตัวนี้ช่วงนี้ก็ขายตัวนี้นะมันก็มีทุกช่วงในในการโฆษณาแล้วก็ใช้เงินน้อยด้วย
อา ค่ะ อือฮึ เอ่อช่วงหลังๆก็เราก็จะเห็นอิชิตันมาทำเครื่องดื่มที่ไม่ใช่ชาเป็น Non Tea มากยิ่งขึ้น
ครับ
เรามองเห็นอะไรในตลาดนี้คะคุณตัน
ก็มองเห็นในเอซีบริษัทนะว่าตลาดมันก็เติบโต อย่างที่บอกน้ำอัดลมก็เติบโตน้ำเอ่อชูกำลัง
อืม ค่ะอ่าน้ำต่อไปคือ
เอ่อน้ำน้ำเอ่อเครื่องดื่มชูกำลังก็เติบโตมาหลายสิบปีแล้วเราก็เห็นอยู่นะเพียงแต่ว่าครั้งแรกเราต้องยอมรับยอมรับผิดพลาดเองคือผมอาจจะตัดสินใจผิดไปที่ไปใช้
อา ค่ะ ค่ะ
พี อี ที แล้วก็ผิดวันนั้นคือผมไปตั้งราคา sizing ที่ปริมาณมากกว่า
อืม
แล้วก็ราคา สิบห้า บาทมันเลยทำให้เราเข้าไม่ถึงตลาดเลย
อืม
สิบ บาทกับ สิบห้า บาทมันคนคนที่เคยดื่มเขาก็ติดแบรนด์อยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วอยู่ดีๆมีแบรนด์ใหม่ออกมานะครับต้นทุนเราก็ไม่ได้เบาเพราะว่าเราจ้างพรีเซนเตอร์
ค่ะ
ครับเลยทำให้เราต้องขาย สิบห้า บาท แต่ตอนนี้เราเรารู้แล้วจากการเสียหายครั้งที่แล้วความโง่ของตัวเองไปแล้วอย่างนี้เราก็ออกมาใหม่ก็ชื่อ ตัน power นะครับก็เคยใช้ตัวเองหรือใช้แบรนด์ของเรา
ค่ะ
มาเป็นจุดขายก็ประหยัดต้นทุนหน่อยเพราะว่าเราก็จ้าง โอ อี เอ็ม ก็ไม่ได้กำไรเยอะเท่ากับชาเขียวแต่ว่าเป็นกำไรที่เรารับได้แล้วก็พอใจ
ค่ะ
แต่ว่าต้นทุนเราไม่ไม่ได้สูงแล้วเราก็ไม่ได้คาดหวังว่าเราจะเอายอดขายไปแข่งกับเบอร์หนึ่งเบอร์สองนะ
ค่ะ
เราขอแบบ
ระหว่างอะไรอะ
อะ
เราคาดหวังอะไร
หวังยอดขายที่ค่อยๆเติบโตป่าล้อมเมืองครับเพราะว่าใช้แฟนคลับเราใช้ยี่ปั๊วของเราที่ที่เป็นพันธมิตรของเราค่อยๆช่วยกระจายไปสมมติเราอยากได้ตั้งสองสามร้อยล้านนะไม่มีใครสนใจเราหรอกเพราะว่าเขาคงไม่มาสู้เราเพื่อไอ้ยอดขายเราสามร้อยล้านครับถ้าเราตั้งเป้าพันสองพันสามพันเขาอาจจะมารับน้องกับเราเต็มที่เลยแล้วอย่างเราก็ไม่สามารถทำสามพันล้านนะครับเราไม่มีโรงงานเราจ้างผู้ผลิตค่าขายดีเราก็ค่อยๆเติบโตไปเรื่อยๆนะครับก็เป็นอีกหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
Product ที่อาจจะไม่ได้น้อยนะครับตลาดมันใหญ่มากขอให้ขายได้อย่างเดียวนะแต่ว่าต้องใช้เวลาเติบโต
เราคาดหวังส่วนแบ่งสักเท่าไหร่ ตลาดนี้ใหญ่เท่าไหร่คะคุณตันจำตัวเลขได้ไหม
สองสามหมื่นล้านนะครับ
โอ้แล้วเราแล้วเราคาดหวังยอดขายเท่าไหร่
ครับ ก็เราตั้งเป้าปีแรกสามร้อยเอง
ก็คือปีปีนี้ใช่ไหมคะเริ่มปีนี้
ใช่ใช่ใช่
อันนี้เรา launch product ไปหรือยัง
อีกไม่อีกห้าวันก็ออกแล้วก็อย่าลืมไปอุดหนุนด้วยนะครับ
อ๋อก็คือเดือนเดือนมีนา
อ่า
อ่า
มีนา
ก็คือตัน power
คือตลาดเมืองไทยเราก็ต้องยอมรับว่าค่าครองชีพเราไม่ได้สูงนะครับ
ค่ะ
เอ่อคนของเราเนี่ยเราติดเขาเรียกว่า ติดราคาตรงนี้บางทีเลยจากราคานี้มันก็ตลาดเดียวเล็กมากเลยเราก็ติดกับดักของตัวเองว่าบางทีเราผลิตไม่ได้ราคานี้จริงๆแล้วอะถ้าเราพยายามอะก็ได้แล้วไม่งั้นมันมันอยู่ที่บอกว่าอ่ะเก๋ทำก๋วยเตี๋ยวชามเลยสิบห้าบาทมีกำไรผมขายสิบห้าบาทอาจจะขาดทุนนะทั้งที่วัตถุดิบเท่ากันนะครับแต่ว่าผมอาจจะใช้แรงงานใช้สิ้นเปลืองที่ไม่เกิด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผลผลิตเนี่ย
อือฮึ
งั้นคือธุรกิจบางทีแบบเอ้ยเราก็ทำเหมือนกับเขาทำไมเขาอยู่ได้เราอยู่ไม่ได้
ค่ะ
คือเราโง่กว่าไงเราเราเราสู้เขาไม่ได้เพราะเขาใช้เวลาเท่านี้เขาทำได้ร้อยชามแต่เราใช้เวลาเราจะขายร้อยชามหลายต้องใช้สามคนทั้งที่เขียนใช้แค่คนเดียว
ค่ะ
งั้นมันคือการบริหารต้นทุนบริหารคน
อืม
นะ
ซึ่งตัน power เนี่ยเรา โอ อี เอ็ม จ้าง
จ้างเขาไปเราไม่ได้ลงทุนแม้แต่บาทหนึ่งเลย
อ๋อ ทำไมอะคะ เพราะว่าครั้งที่แล้วเราผลิตเองแล้วก็มีคนอื่นมาจ้างเราผลิต
ไม่ไม่ไม่ ไม่เราโรงงานเราทำขวดแก้วไม่ได้ อ่า
อ๋ออันนี้สิ่งที่ต่างต่างจากครั้งที่แล้วคือเป็นขวดแก้ว
กับครั้งที่แล้วเออ อ่าแล้วครั้งที่แล้วขวดใหญ่กว่าอันหนักกว่านั้นคือครั้งที่แล้วขายสิบห้าบาท
อ่า อ่าฮะ
แล้วครั้งที่แล้วจ้างพรีเซนเตอร์เจมาทีนึงก็จ่ายตังค์เจมาอีกทีก็จ่ายตังค์อาเจ้าเนี่ยคุณตานไปทุกที่ไม่ต้องเสียตังค์อ่ามันก็ต่างกันเพราะว่า
อ๋อ ค่ะ ค่ะ <laughs> เราต้องคิดค่าตัวบ้างนะ
ผมรับเงินเดือนอยู่แล้ว
อ๋อ ค่ะ
มันก็ต้นทุนก็สิบบาทขายได้แต่ถ้าเป็นเจหรือว่าเป็นพรีเซนเตอร์โอ้เราเห็นพวกแบรนด์ ในเจ้าตลาดเนี่ยเขาสมมติเอ็มร้อยเนี่ยโหดาราเพียบเลยใช่ไหมทุกอย่างเป็นเงินนะขึ้นโปสเตอร์เงินขึ้นนะทีวีก็เงินอีเวนต์โหแต่ละคนเยอะเหมือนบางทีเราถ้าเราไปแนวนั้นอ่ะ ที่บอกว่าเขาสิบบาทขายได้เพราะ volume เขาเยอะด้วย
อืมอืม
นะแต่เราสิบบาทเนี่ยเราอาจจะขายไม่ได้เพราะว่า volume เราน้อยเพราะฉะนั้นเราต้องประหยัด
ค่ะ
เราก็ต้องทำแบบวิธีของเราอ่ะไม่ใช่วิธีของเขา
อ่าแต่ว่าอย่างที่คุณตันบอกว่าความคาดหวังในในเบื้องต้นปีแรกเนี่ยก็อาจจะหวังแค่หลักสามร้อยล้าน
สามร้อยล้านไม่เยอะครับก็พอเป็นไปได้นะครับแต่ว่า สมมุติเป็นไม่ได้ประสบความสำเร็จก็ไม่ได้ทำให้บริษัทเสียหายอะไรเราไม่ได้ลงทุนเครื่องจักรไม่ได้ซื้ออะไรเลยเราก็ผลิตแล้วถ้ามันขายไม่ดีแล้วกันสมมตินะแย่ที่สุดมันก็ก็หยุดไปก็เหมือนกับ เอส เค ยู ในชาที่เราออกมาแล้วก็ผ่านไปเป็นส่วนหนึ่งของของเวลานะครับแต่ตัวนี้อาจจะไม่ใช่แค่ออกมาแล้วผ่านไปถ้ามันติดขึ้นมาก็มันสามารถที่จะ ไปต่อได้
อืม
นะอาจจะไม่ได้รีบเหมือนอิชิตันลงทุน แปดพัน ล้านโรงงานอย่างเงี้ยคืออันนั้นเคยสู้แบบ
ค่ะ อืม
มั่นใจ สู้ตายอ่ะนะแต่อันนี้เราสู้แบบเบาๆสู้เป็นนะฮะอันนั้นคือเราเราเราไม่มีทางเลือกถ้าเกิดว่าสมัยก่อนอิชิตันถ้าเราไม่ทำแบบ
อ่า
high เทคโนโลยี high เครื่องจักรที่ทันสมัยเนี่ยมันไม่สามารถสู้ในตลาดได้ก็เหมือนกับถ้าผมทำแล้วขายได้แต่ไม่มีกำไรใช่ไหมถ้าวันนี้วันนี้ที่เราขายในราคานี้ทำอย่างเงี้ย
ค่ะ
เรามีกำไรเพราะว่า เครื่องจักรของเราเป็น high speed high technology
อืม
นะครับ
ค่ะ
automation น่ะคือ บางทีย้อนมาดูโรงงานเเราตั้งมาสิบกว่าปีแล้วนะเราวางแผนในวันนั้นคือกล้ามากเลยคือยังไม่มีใครทำอ่ะ
อืม
high speed high technology นะแล้วก็
ค่ะ
automation
อืม
แต่ว่าณวันนั้นน่ากลัวมากเห็นไหมเวลายอดขายตกปุ๊บกำไรเดือนสี่สิบล้านแต่วันนี้ขาย
อา
แปดพัน ล้านปุ๊บ นะเรากำไรพันกว่าล้านทั้งที่แบบ สิ่งที่เราเจอมาครั้งที่แล้วที่หนักที่สุดคือภาษี
อืม
ของเรานี่กำไร พันกว่าล้านนะจริงๆเราเสียภาษีกรมสรรพสามิตอีกพันหนึ่งนะถ้าไม่มีภาษีตัวนี้มานะจริงๆปีนี้เราจะกำไร
อืม ยิ่งกว่านี้อีก
สองพัน ล้าน
ว้าว
ถ้าเราเราก็ยังทำแบบเดิมนะเราก็อาจจะไม่เหลือเลยไม่งั้นจริงๆชีวิต ปัญหามีทางออกเสมอถ้าเราหาเจอ
มาอัปเดตในเรื่องของกำลังการผลิตกันบ้าง ปีที่แล้วอย่างที่คุณตันบอกว่ามีบางช่วงที่สินค้าเราขาดตลาดด้วย ตอนนี้กำลังการผลิตเราเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ตอนนี้ปีแล้วผมก็เสียค่ารางวัลให้กับโรงงานไปเป็นเกือบล้านเลยแล้วก็เคยให้เขาตั้งเป้าให้เขาบริหารคือการผลิตมันอยู่ที่การบริหารอย่างเดียวแล้วก็
อืม
เอส เค ยู ไหนจะไว้ตรงไหนเครื่องจักรตัวไหนทำอะไรปีแล้วเราบริหารค่อนข้างดีแล้วล่ะมันเรียกว่าเกือบเต็มแล้วกันใช่ไหมฮะแต่เราก็ยังยังสามารถเพิ่มได้อยู่ถ้าเกิดเรามองวิธีอ่ะนะ
อืม อืม
เราเราเรามีคำมองเท่าเดิม
ค่ะ
เราก็เราจะมียอดขายเพิ่มขึ้นจากเราตั้ง เก้าพัน กว่าล้านจากอะไรจากบางส่วนเราไป โอ อี เอ็ม ครับ
อ๋อ
โรงงานเครื่องจักรคนอื่นบางตัวเราเราก็ผลิตอยู่แล้วแต่เนื่องจากอย่างที่บอกว่าในดีมีเสียนะเหรียญมีสองด้าน
ค่ะ
high speed มีข้อเสียคือมันผลิตเร็วต้นทุนต่ำถ้าคุณผลิตยาวๆนานๆแต่ถ้าคุณผลิตห้าชั่วโมงหรือวันหนึ่งหยุด แล้วคุณก็ ซี ไอ พี ครั้งหนึ่งเสียค่า สองสาม สองสามแสนนะต่อครั้งแล้วก็ speed ดูว่าเราไปเปลี่ยนโมเปลี่ยนขวดปุ๊บเครื่องจักรมันไม่สามารถวิ่งหกร้อยขวดทันทีนะ
อืม
มันก็ต้องจูนกว่าจะจูนเสร็จปุ๊บเอ่อสามสี่ชั่วโมงจูนจะไล่หกร้อยขวดแล้วอ่ะหยุดอีกแล้วอ่ามันก็จะเสียหายไหมตอนนี้เราก็เอา
อ๋อ
เอส เค ยู ที่ผลิตน้อยๆอ่ะออกไปจ้างคนอื่นผลิตนะถ้าคนอื่นเป็นเครื่องผลิตที่วิ่งช้าๆเนี่ยเขาจะไม่เขาเขาไม่ต้องจูนเยอะ
อ๋อ อา
เขาหยุดสี่สิบแปดชั่วโมงหยุดครั้งหนึ่งค่าใช้จ่ายการหยุดเขาแค่ห้าหมื่นของเรามันคือสามแสนนะหยุดครั้งหนึ่งสามแสนเพราะฉะนั้นเราวิ่งเร็วๆเนี่ยเราทำแค่วันเดียวแต่ให้เขาไปวิ่งเราก็วิ่งสามวันหยุดพอดีเลยเคย
อืม
เครื่องจักรของเขาเป็นแบบนี้สามวันต้องหยุดครั้งหนึ่งของเราคือนิ้วกดทีหนึ่ง ร้อยยี่สิบถึงร้อยห้าสิบชั่วโมงหยุดหนึ่งครั้งคือต้นทุนต่ำสุด
ค่ะ
งั้นถ้าเราไปหยุดเดี๋ยวเริ่มหยุดเปลี่ยนโม เวลาผลิตของเราอ่ะแทนที่จะเป็นการวิ่งนาทีละหกร้อยกว่าวิ่งวิ่งเคยกดเสร็จแล้วไปนั่งไปเที่ยวต่างประเทศห้าวันกลับมาพบมันมีสินค้าเป็นล้านล้านขวดเลยใช่ไหม
ค่ะ
การเราหยุดแล้วก็เอาไปล้างเครื่องแล้วก็มาสตาร์ทใหม่เปลี่ยนโมเคยเอา เอาเวลาไปทำพวกที่ไม่ก่อรายได้หรือไม่ก่อไม่ไม่สร้าง product ให้เรา
ก็น่าจะการันตีได้ว่าจะไม่มีสินค้าขาดตลาด
อ๋อก็อย่าไปการันตีนะขาดอะไรดีแล้วครับขาดไปว่าเรายอดขายเยอะขึ้นนะครับแต่ว่า
ค่ะ
ไอ้สิ่งที่เราการันตีคือ กำลังผลิตของเราจะเพิ่มขึ้นยอดขายเราจะเพิ่มขึ้นถ้ามันขาดตลาดแต่มันไม่ขาดตลาดมันก็เป็นสิ่งที่ไม่ดีไง
เรา
ขาดก็ดี
เรามีการเพิ่มลายการผลิต
เออเรามีกำลังเพิ่มรายผลิตที่บอกว่าเราเอาเครื่องจักร
มีเครื่องจักรใหม่
เออเราเอาซื้อเครื่องจักรพอดีในพื้นที่เราสมัยก่อนเรามีพื้นที่เหลืออยู่หน่อยนึงแล้วก็พอดีเรามียอดขายของ ยู เอส ซี เป็นกล่องใช่ไหม
ค่ะ
มีอยู่ร้อยกว่าล้านซึ่งพื้นที่เขากินไปเยอะเราก็เลยขายเครื่องจักรตัวนี้ไปแล้วก็เอาเครื่องจักรตรงตรงพื้นที่ตรงนี้มาใส่กำลังผลิตตัวใหม่หนึ่งตัวมันผลิตได้เป็นเป็นร้อยล้านขวดเลยนะ แต่แต่ว่าเราลงทุนแค่ครึ่งเดียวเราไม่ได้ลงทุนเพราะจริงๆเครื่องจักรหนึ่งเครื่องอ่ะมันจะลงทุนประมาณพันล้านอันนี้เราลงทุนสี่ร้อยล้านแต่
อ๋อ อ๋อ
อาจจะถามว่าทำไมลงทุนสี่ร้อยล้านคือเราลงทุนเฉพาะตัวบรรจุ
อา
นะกับข้างหลังแพ็คหลังไอ้ที่ต้มชาฆ่าเชื้อหรือว่าในส่วนอื่นนะ warehouse อะไรเงี้ยมันมีมีอยู่แล้วงั้นการลงทุนน้อยนะครับงั้นเครื่องจักรตัวนี้จะเสร็จ
ค่ะ อ๋อ
คิว สี่ ปีนี้อาจจะได้ปีนี้อาจจะได้แค่ Q เดียวเราก็จะเพิ่มการผลิตให้เราเอ่อน่าจะเป็นร้อย
ค่ะ
ร้อยร้อยล้าน
อะฮะ
ร้อยกว่าล้านขวดต่อปีนะครับอันนี้จะได้เริ่ม
ค่ะ
คิว สี่
อืม อย่างปีที่แล้วที่สินค้าเราขาดตลาดเนี่ย จริงๆคุณตันทราบไหมคะว่ามันขาดเพราะเหตุผลอะไร
ผมรู้ว่าเก๋จะทำอะไร เก๋กำลังจะถามว่าไอ้ตอนนี้มันมีอะไรนะอะ
<laughs> ก็จะมี สายเขียว
สายเขียวใช่ไหมจริงไม่ใช่หรอกครับเป็นเป็นมีกลุ่มหนึ่งแต่ว่าน้อยมากแต่ว่าแต่ว่ากลุ่มนี้เป็นกลุ่มออนไลน์นะมันก็เลยดูเหมือนเสียงดังจริงๆแล้วอ่ะผมบอกเลยว่าสินค้าเราขายดีมาจาก
<laughs> ค่ะ อ๋อ
เอส เค ยู ที่เราเพิ่มขึ้นแล้วก็มียอดขายที่เพิ่มขึ้นทุกเกือบทุก เอส เค ยู มันเติบโตด้วย
อ๋อ ค่ะ
เรียกว่า เอส เค ยู เดิมมันมีมีธุรกิจมันก็มีสองอย่างนะ same store สมมติเปิดร้านนะใหม่อันนี้คือจะยอดขายเพิ่มขึ้นจากเปิดร้านใหม่กับยอดขายเปิด
อืม ค่ะ ค่ะ
เพิ่มขึ้นจากร้านเดิม
อืม
ของเรานี่คือสินค้าใหม่ก็ได้เพิ่มขึ้นส่วนหนึ่งสินค้าเก่าก็เพิ่มขึ้นถ้ามองภาพตลาดก็คือจริงๆเอ่อตามตัวผมชีวิตนี่ผมมักจะได้ดีตอนวิกฤต
อ๋อ
ถามว่าโดยว่าสองปีสุดท้ายหรือก่อนหน้านี้ทำไมเติบโตขึ้นมาค่อนข้างเยอะเลย
ค่ะ
มาจากโควิด โควิดบางคนอาจจะเสียหาย
อืม ใช่ๆ ทำไมของคุณตันถึงแบบว่า
บางคนก็ เราได้เพราะว่าโควิดทำให้คนออกจากบ้านไม่ได้ มันเลยทำให้ยอดขายในทีทีต่างจังหวัดยี่ปัวเพิ่มขึ้น
อ๋อ
ผมมี market share ในยี่ปัวนะโตมา สองสาม ปีอย่างต่อเนื่องตั้งแต่โควิดนะครับโตแล้วก็โตเลยเพราะจากเดิมมันไม่เคยขายร้านค้านี้พอมาขายแล้วติดใจเรามีลูกค้าประจำแล้วก็ขายต่อเลยทำให้
ค่ะ อืม
ที ที เปอร์เซ็นต์
ที ที คือ
ตลาดโชห่วย
ตลาดโชห่วย
โตขึ้นนะกว่าสมัยก่อน หกสิบ สี่สิบ เคย Modern Trade
ค่ะ
นะโชห่วยแค่ สี่สิบ ตอนนี้อาจจะ ห้าสิบ ห้าสิบ
อ๋อ
แล้วก็เป็น ห้าสิบสาม สี่คืออาจจะโชห่วยอาจจะเริ่มโตกว่า Modern Trade มาจาก
ค่ะ
เอ่อเขาเรียกอะไรนะช่วงโควิดรัฐบาลเขาส่งเสริม
ค่ะ
เติมเงินให้ต่างจังหวัดเอส เอ็ม บี ไปขายมีโครงการอะไรมาช่วยจัดมันก็เลยทำให้ต่างจังหวัดขายดี ตรงนี้แหละมันไม่ได้ทำให้ผมมียอดขายเพิ่มขึ้นอย่างเดียวทำให้กำไรผมเพิ่มขึ้นด้วยเพราะว่าขาย modern trade กำไรน้อยใช่ไหมขายโชห่วยกำไรเยอะกว่าถ้าเราขายตรงนี้ได้กับตรงนี้อ่ะมันยอดขายตรงนี้มาอยู่ตรงนี้กำไรมากกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์
อ่าฮะแสดงว่าเป้าหมายเราหลังจากนี้ไปก็น่าจะมามุ่งที่ตลาด ทีทีโชห่วย
ยังยังยังโตโชห่วยก็ยังโตได้จริงๆตอนนี้เรามาห้าสิบ
ระวังสัดส่วนเท่าไหร่ถึงจะเหมาะสม
เคยตอนนี้ตอนนี้โชห่วยผมอาจจะใกล้เคียงกับ modern trade
ค่ะ
นะหรือมากกว่านิดหน่อยแต่ถ้าสมมติน้ำอัดลมเนี่ยเขามีโชห่วย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
ของร้านค้า มีขายน้ำอัดลม
ค่ะ
นะผมมีแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของร้านค้าขายผมแสดงว่าผมจะมีช่องว่างอีกสี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ยังไม่ได้ขาย
ค่ะ
งั้นเรามีโอกาสเติบโตทับของเราโดนใจแล้วก็ไปได้อันนี้ตลาดทีทีไม่ไม่ง่ายนะเข้ายากแต่ถ้าเข้าแล้วติดแล้วติดเลยเพราะว่าโชห่วยไม่เหมือนเซเว่นหรือโลตัสมีที่เรียงเต็มไปหมดเลยใช่ไหมจะอะไรมาเข้ามาเก็บค่าหัวคิวแล้วเข้าไปขายไม่ดีสามเดือนเตะออกใช่ไหมโชห่วยนี่เขามีตู้เย็นอยู่ใบเดียวหรือร้านเขาเล็กๆห้องแถวห้องหนึ่ง่
ยากเหรอ ค่ะ อ๋อใช
ถ้าเกิดเขาขายอะไรแล้วขายดีเขาก็จะขายต่อเนื่องแต่ว่าถ้าไม่จำเป็นเขาไม่เอาไปขายนะ
อืมมันไม่มีที่
อ่าไม่มีที่เขาก็ขายตัวเดิมๆอ่ะนะคือขายจนคุณคือแล้วสินค้าใหม่มันออกเยอะๆเขาจะไปเข้าแล้วออกเดี๋ยวเดี๋ยวสินค้าตกค้างอยู่ที่เขาซื้อมาลังหนึ่งขายไปครึ่งลังครึ่งลังกินเองขายก็ขาดทุนนะเนี่ยไม่จำเป็นเขาไปขายสินค้าที่ขายไม่ดี
ค่ะ ค่ะ อืม
งั้นสินค้าของเราตอนนี้ก็โชคดีมากเลยคือถ้าเราไปต่างจังหวัด ทุก ที่มีสินค้าเราเกือบ
ค่ะ
ถือว่าเยอะแล้วกันเยอะกว่าสมัยก่อนเยอะๆเลยเราเริ่มที่สมัยก่อนยี่สิบ สามสิบ สี่สิบเราเติบโตตลอดแล้วก็แต่ละสาขาหรือแต่ละร้านค้าเนี่ยยอดต่อร้านก็เติบโตเราโตสองตัวนะร้านค้าเพิ่มขึ้นร้านเดิมขายมากขึ้นต่อร้าน
ค่ะ ค่ะ มาถึงเป้าหมายของอิชิตันในปี หกเจ็ด บ้างค่ะเราวางเป้าหมายการเติบโตยังไงบ้าง
ครับ
อย่างปีที่ผ่านมาเข้าใจว่าทุกไตรมาสเนี่ยคือเติบโตทำนิวไฮตลอด
อืม
มาจนถึงไตรมาสสี่ใช่ไหมคะแล้วไตรมาสหนึ่งปีนี้คือตอนนี้เดือนมีนาคมแล้วเนาะแนวโน้มเป็นยังไงบ้าง
ใช่ใช่ โอ้ คาดหวังแล้วกันนะ
คิดหนักเลยนะ
<laughs> ไอ้จริงๆแล้วผมยินแล้วล่ะนะแต่ว่าบอกไม่ได้แต่ก็ไปข่าวดีแล้วกันนะมีโอกาส new high นะ
อือฮึ
มีโอกาส new high
ค่ะแล้วภาพรวมทั้งปีจะเติบโตจากปีหกเจ็ด
สำคัญที่สุดอะ เรามีกำลังผลิตไหม คือคือไม่มียังไงก็ไม่ได้ใช่ไหมเรามีไง
แต่นี้เรามี
เรามีช่องทางเรามองเห็นแล้วว่าเราโซนเราทำได้หรือเปล่าไม่รู้แต่ผมบอกแล้วเราพยายามทำให้มันแตะเข้าพันล้านในปีนี้
ปีนี้เราน่าจะมีกำไรพิเศษด้วยในไตรมาสที่สอง
อันนี้อย่าไปคาดหวังอะไรนะครับมันเป็นครั้งเดียวนะครับวันขายที่มันไม่ได้ธุรกิจของเราพูดตรงๆนะ
ค่ะ
อย่าไปไปไปคาดหวังมากนะครับมันก็คือกำไรครั้งเดียวจากการซื้อที่ดิน
ค่ะ
เมื่อสิบปีก่อนนะเพราะว่าตอนนั้นเราก็ตกใจกลัวว่าอย่างน้อยขายดีเราต้องผลิตโรงงานใหม่เราอาจจะไม่มีที่มันจะทำให้ต้นทุนเราแพงขึ้นเราเลยซื้อไว้ก่อนแต่ว่าเราไม่ได้บริษัท real estate ที่เก็งกำไรที่ดินอันนี้ถือว่าผมไว้ได้
อยากให้คุณตันฝาก หลักคิดหรือว่าแนวคิดในการเป็นยอดนักสู้ของคุณตัน เพราะว่าคุณตันน่าจะเป็นไอคอนของคำว่า
โอ้
ยอดนักสู้ที่ไม่ยอมแพ้ คืออะไรที่มันทำให้บางอย่างคือเราเราก็ล้มซ้ำๆแต่ว่าเรายังไม่ยอมแพ้อย่างเงี้ย
ก็คือมันมันเป็นข้อเท็จจริงธรรมชาติมากๆเลยมันมันไม่ได้เรื่องอะไรนะหลักคิดอะไรมากมายก็พระอาทิตย์ขึ้นแล้วก็ลงไหมอะน้ำขึ้นแล้วลงไหม
ค่ะ
ลงแล้ว
ลงแล้วก็ขึ้น
อ่ามันก็แค่นี้แหละชีวิตของเราทุกๆคนทุก product ทุกบริษัทมันก็มีขาขึ้นและขาลงเพียงแต่ว่าขาลงเราสู้ไหมขาลงบางคนก็เมาเหล้านะติดนู่นติดนี่นอนหมดแรงแล้วพอขาขึ้นโชคดีมาปุ๊บเราไม่ได้อยู่ในสภาพที่จะไปตักตวงโอกาสทองแล้วโอกาสทองเราว่าเมาอยู่ใช่ไหม
ค่ะ
งั้นยิ่งตกมันเคยโอกาสของขึ้นอ่ามัน ทัศนคติสำคัญมาก
ค่ะ
คืออย่างไม่ว่าผมเมื่อกี้พูดละผมจะโชคดีตอนวิกฤต
ใช่
พอวิกฤตปุ๊บคุณหยุดผมทำโชคดี ตอนโอกาสผมก็ทำ
อืม
ใช่ไหมแต่ถ้าตกเมื่อไหร่อูทำมากกว่านี้อีกเพราะว่ามันจะขึ้น
ค่ะ
อ่ะหมูขึ้นราคาคุณไปเลี้ยงหมูพอเลี้ยงหมูเสร็จไปไงหมู ล้นตลาดราคาตกใช่ป่ะ
อา ค่ะ
มัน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 เป็นอย่างนี้ตลอดอยู่แล้วไม่เคยมันมีขาขึ้นแล้วมีขาลงใช่ไหมงั้นเราต้องรู้จักตักตวงตอนไหนเราต้องอดทนเราต้องอยู่ให้ได้
ค่ะ
เออเวลาลำบากอ่ะคุณลำบากไหมอ่ะเหนื่อยไหมอ่ะเหนื่อยก็ยิ่งต้องสู้นะไม่ใช่เหนื่อยแล้วปล่อยตัวนะผู้หญิงบอกว่าแต่งงานแล้วมีลูกแล้วปล่อยตัวมาอีกทีนึงดูไม่จืดเลยใช่ไหมยิ่งมีลูกแล้วอายุมากขึ้นก็ต้อง
อืม ยิ่งสวย
เข้าใจเลยใช่ไหมยิ่งเหนื่อยลำบากก็ยิ่งสู้ไม่ใช่เหนื่อยลำบากก็ก็ทีนี้แหละใช้เงิน
ค่ะ อืม
เกินตัวกู้เงินนอกระบบมันก็มันเป็นกับดักชีวิตเลยจบเลยไม่ได้จบคนเดียวแล้วจบทั้งครอบครัวเราเดือดร้อนก็ทำให้พ่อแม่เดือดร้อนพี่น้องเพื่อนแม่เดือดร้อนทั้งตระกูลทั้งรอบตัวเลยใช่ไหม
ค่ะ อา ค่ะ
วิกฤตคือโอกาสพูดง่ายทำยากแต่จริงๆมีจริง
อืมใช่ๆอืม
มันเป็นโอกาสจริงๆแล้วผมก็ได้ดีเพราะผมเชื่อคุณเชื่อไม่ได้
อา
เหนื่อยก็ สู้อะ
อืม
ใช่ป่ะ
ค่ะ
ไม่เหนื่อยแล้วเหนื่อยก็เลิกเหนื่อยก็ต้องสู้
ค่ะ
นักสู้ไงถึงมีคำว่านักสู้ใช่ไหม
มีธุรกิจไหนไหมที่คุณตันรู้สึกว่าแบบยอมละไม่เอาละอย่างเงี้ย
เอาผมผมไม่เอาทุกครั้งนะครับผมทำไปแล้วพลาดไม่ดีผมเลิกเลย ผมผมไม่เคยโอ้ยไม่ได้กูต้องสู้แต่กูเสียหน้ากูอายแบบ
อ๋อ อาคือคือสู้ก็จริงแต่ก็ไม่ไม่ใช่สู้ตายใช่ไหม
สู้แต่ไม่ดันทุลัง ถ้ามันไม่ใช่นะ
อ๋อ มันเส้นบางๆนะคุณตัน
คือคือ เออมันเส้นบางๆคือเราพยายามแล้วแหละแต่สุดท้ายมันไม่ใช่บางทีไม่ใช่ไม่ใช่ว่าบางทีมันไม่ใช่เพราะเวลามาเราทำเร็วไปบางทีเราทำช้าไปคนอื่นทำไปแล้วเขาเป็น
อา ใช่
market share หนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วเรามาที่หลังมันถึงไม่จะใช่
อืม
มันก็สู้เขาไม่ได้เพราะโอ้โหก็บอกว่าค่าโฆษณายังมากกว่ายอดขายเราสามเท่าอย่างนี้แล้วจะไปสู้เขายังไงใช่ไหมเมื่อก็ไม่ได้ถึงเราสู้ไม่ได้ก็อาจจะมีวิธีสู้แบบ อ่ะมันก็เหมือนตาม power
สู้แบบเราเนาะ
สู้แบบป่าล้อมเมืองใช่ไหมแล้วก็เห็นไหมว่าอ้าว energy drink แล้วกันนะ เจ้าตลาดมา ยี่สิบสามสิบ ปีแล้วเราก็เห็นไหม มีเจ้าใหม่ที่เติบโตแล้วก็เป็นยักษ์ขึ้นมาก็มีใช่ไหม
ค่ะ
ในตลาดจริงๆแล้วนอกจากสามเจ้าสี่เจ้าที่มีอยู่ข้างล่างมีหลายตัวนะที่มียอดขายเป็นพันๆล้านเนี่ยเราไม่รู้เขาค่อยๆโต
ค่ะ อา
นะ เขาก็มีโอกาสกลายเป็นยักษ์
ค่ะ
อีกวันหนึ่งที่มียอดขายเป็นหมื่นล้านเหมือนกับคนอื่นเหมือนกันเพียงแต่ว่าเขาใช้เวลาเป็นสิบสิบปีแล้วก็ใช้ความลำบาก ความสำเร็จไม่ได้หล่นจากฟ้ายี่บอกว่าขายดีขึ้นมาไม่ค่อยมีหลังนานๆมีทีหนึ่งที่เหลือก็ ผ่านกัน
ต้องค่อยๆไป
ต่อสู้แล้วก็ล้มล้มลุกลุกบางตัวบางทีก็แล้วอยู่ดีๆมันก็ขายดีขึ้นมาก็มีนะใช่ไหมก็แล้วแต่โอกาส
ค่ะ ค่ะสุดท้ายอยากให้คุณตันฝากถึงผู้ถือหุ้นอิชิตันนิดนึงค่ะ
ฝากเลยเหรอครับ
ใช่
ก็ก็อย่าไปคาดหวังมากเราพยายามเต็มที่แล้วกันเนาะเราใช้คำว่าพยายามผมผมก็ไม่อยากจะให้เขาคาดหวังมากแล้วก็เอาไงแต่ว่าเราเป็นบริษัทที่อย่างหนึ่งน้อยเราไม่มีหนี้แล้วก็เรามี พนักงานเอ่อไม่ได้เยอะนะแต่ว่าพนักงานของเราก็เป็นพนักงานเก่าแก่แล้วก็เป็นผู้ถือหุ้น
ค่ะ
ซะส่วนใหญ่ด้วยไม่งั้นเรามี culture หรือว่าวัฒนธรรมองค์กรของเราเป็นองค์กรที่แบบ เป็นคนที่ไม่ยอมแพ้เหมือนเหมือนแบบว่าเราเป็นตัวตัวแทนของบริษัทเราเป็นตัวอย่างให้กับ
ค่ะ
บริษัทพนักงานด้วยแล้วก็แฟนคลับผู้ถือหุ้นด้วย
ค่ะ
เราเป็นบริษัทที่อาจจะไม่ได้ใหญ่นะไม่เทียบว่าใหญ่นะแต่เราเป็นบริษัทที่ไม่ยอมแพ้เราก็ไปเรื่อยๆผมชอบเวลาเขาไปเที่ยวโรงงานผมเนี่ย ที่หน้าโรงงานผมมีคำพูดอันหนึ่งติดที่หน้าโรงงานเลย
ค่ะ
เริ่มใหม่ได้ถ้าหัวใจไม่ยอมแพ้
อืม
ก็ตอนนั้นเราน้ำท่วมใช่ไหม
ค่ะ
เราก็เกิดมาใหม่แล้วเราก็ยิ่งใหญ่กว่าเดิม
ใช่
แล้วจริงๆเป็นอย่างนี้ทุกครั้งวิกฤตต้มยำกุ้งแฮมเบอร์เกอร์บางคนที่แพ้เจ๊งไปก็เจ๊งไป
ค่ะ
บางคนที่สามารถอยู่ได้เริ่มใหม่เนี่ยแล้วผ่านไปอีกสิบปีเขาใหญ่กว่าเดิมเสมอไม่งั้นเราเจอปัญหาอย่ายอมแพ้ถ้าเราผ่านมันได้เรามักจะ
ค่ะ
ยิ่งใหญ่กว่าเดิม เกือบทุกคนและทุกครั้ง
ค่ะก็เชื่อว่าใครที่ยังไม่ยอมแพ้กับหุ้นอิชิตันก็น่าจะได้รับผลตอบแทนที่
อย่างน้อยก็ได้ปันผล
สมน้ำสมเนื้อนะ
คือคือผมไม่ได้แนะนำเราเล่นหุ้นแบบผมเอาพูดตรงว่าผมบริสุทธิ์อยู่ผมยังไม่เคยซื้อหุ้น
ค่ะ
นะแม้แต่หุ้นหนึ่งนะครับแต่ว่าผมเข้าใจการลงทุนมันมีความเสี่ยงพูดตรงๆนะถ้านักเล่นหุ้นอันนี้คุณชำนาญคุณก็ว่าไปแต่ทางแง่ผมผมว่าผลตอบแทนที่ผมให้ก็ชัดเจนอยู่แล้วถ้าผมตามเป้าหมายที่ได้เราก็เป็นคนที่ปันผลเราไม่เอาเงินกำไรแล้วก็ไปลงทุนกำไรก็ลงทุนเราได้ได้แต่
<laughs> ค่ะ
ความรู้สึกนะฮะอันนี้อาจจะเป็นธุรกิจที่ผมไม่ชอบไม่ใช่ไม่ชอบไม่อยากลงทุนนะผมไม่ไม่มีนโยบายที่เอาแต่เงินไปลงทุนลงทุนแล้วสมมติว่าผมหุ้นกับเก๋ใช่ไหมเก๋ก็กำไรกำไรกำไรสามสิบปีผ่านไปผมยังไม่เคยได้ปันผลเลยใช่ไหมแล้วก็เก๋ก็บอกตอนนี้เรามีบริษัทมีธุรกิจมาเอ่อยี่สิบประเทศแล้วแล้วผมล่ะ ผมมีแต่ตัวเลขลอยๆครับผมไม่เอาผมผมเป็นคนที่จัดสรรผลกำไรว่าผมเป็นผู้ถือหุ้นนะ
ค่ะ
เวลาปันผมผมได้เยอะที่สุด
ได้เยอะ <laughs> ค่ะก็ได้เห็นแล้วนะคะสำหรับแนวคิดคุณตันนะคะที่ไม่ยอมแพ้ในทุกสถานการณ์แล้วก็หวังว่าผู้ถือหุ้นอิชิตันก็น่าจะสบายใจในการถือหุ้นด้วยนะคะแล้วก็ฝากตัน power ไว้ด้วยนะคะที่จะออกในปีนี้ในเดือนมีนาคมนี้นะคะวันนี้
ชีวิตไม่มีทางตันนะครับตัน
ค่ะ
power
<laughs> วันนี้ขอบคุณคุณตันมากนะคะที่ให้เกียรติสำนักข่าว
สุด ครับครับโอ
efinance ไทยนะคะขอบคุณค่ะ
เคสวัสดีครับ